สบายโฮมสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบ้านทาวน์เฮาส์พฤกษา หกสิบเจ็ด ลำลูกกาคลองสองกันค่ะ โดยทาวน์เฮาส์หลังนี้ค่ะเดินทางสะดวกมากเลย เข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ ทั้งถนนลำลูกกา ถนนรังสิตนครนายก ถนนสายไหม และทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ อยู่ใกล้สถานีรถไฟสายสีเขียวนะคะ สถานีคูคต แถมยังเดินทางสะดวกไปที่ฟิวเจอร์หรือเซียร์รังสิตได้ด้วย อยู่ใกล้สนามธูปะเตมีย์ แถมยังใกล้กับตลาดนานาทอง นานาเจริญ นานาเพลสด้วยนะคะ อยู่บ้านมีสวนส่วนกลางนะคะ เป็นสนามหญ้ากว้างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปชมตัวบ้านกันค่ะ ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างมากเลย สามารถวางโต๊ะไม้หินอ่อนไว้สำหรับพักผ่อนได้ด้วยนะคะ ในส่วนของโรงรถนะคะ เราก็ได้ปูพื้นกระเบื้องใหม่นะคะแต่บ้านจอดรถได้หนึ่งคันเลย และในส่วนของข้างบ้านนะคะ เราได้ทำระแนงใหม่ เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยค่ะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ พื้นที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยร้อยตารางเมตรเลยนะคะ ในตัวบ้านเราก็ทาสีใหม่ทั้งภายในภายนอกเลยค่ะ ใช้สีคุณภาพดีทนทานค่ะ ทางชั้นหนึ่งนะคะ เป็นพื้นแกรนิโตอย่างดีนะคะ เย็นสบายและป้องกันรอยขีดข่วน โคมไฟ ปลั๊กไฟ เราก็เปลี่ยนให้ให้หมดเลยค่ะ โซนถัดมานะคะ เราทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ สำหรับใช้ทานอาหารได้ หรือว่าจะเป็นมุมพักผ่อนก็ได้นะคะ ต่อไปเราไปดูห้องครัวกันนะคะ ห้องครัวของเรานี้ต่อเติมให้ใหม่เลยค่ะ ทำเคาน์เตอร์ครัวใหม่ พร้อมซิงค์ล้างจาน พร้อมใช้งานเลย และยังมีฮูดดูดควันแถมให้ฟรีด้วยนะคะ ห้องครัวของเราปูพื้นกระเบื้องและผนังใหม่ด้วยนะคะ และยังแถมฟรีปั๊มน้ำและแทงน้ำให้ด้วยค่ะ มาดูห้องน้ำชั้นล่างกันค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างของเรานะคะ ก็ปูพื้นกระเบื้องและผนังใหม่นะคะ อุปกรณ์ห้องน้ำ สุขภัณฑ์ห้องน้ำ เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของโคมไฟของโถงบันไดกันค่ะ โคมไฟนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เข้ากับบ้านมากเลย นอกจากนี้ระบบไฟฟ้าของเรานะคะ ยังปลอดภัยเพราะว่าเรามีเครื่องเซฟทีคัทแถมให้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าเมื่อเกิดไฟรั่วนะคะ ปลอดภัยต่อชีวิตของท่านแน่นอน เดี๋ยวเรามาดู master bedroom กันค่ะ master bedroom นะคะ ห้องใหญ่กว้างขวางมาก วางเตียงได้สูงสุดถึง ห้า ฟุตเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนด้านหน้ากันค่ะ ห้องนอนด้านหน้านะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องพัก ห้องทำงานก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนโซนหลังบ้านกันค่ะ หน้าต่างเป็นบานเลื่อนมีเนียมทั้งหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชั้นสองกันเลยค่ะ ห้องน้ำชั้นสองนะคะ ก็ปูพื้นกระเบื้องใหม่ผนังใหม่นะคะ อุปกรณ์ห้องน้ำและสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ